กราบสวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวการ์ดนะครับ คาบี้นะครับข้าวเกรียบกุ้งเอบิเซนนะครับวันพีชนะครับผมนี่นะครับ by เอริชิโร่โอดะนะครับผม ชุยชะโตอี้แอนิเมชั่น license by Dream Express นะครับเด็ก ซี โอ แอล ที ดี นะครับ เป็นการ์ดเมื่อปี สองพันสิบแปด หรืออย่างไงก็จำไม่ได้นะครับนี่นะครับด้านหลังการ์ดนะครับมาครับ แกะไปแล้วนะครับแกะไปนานแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ใส่ในแฟ้มนะครับ ใบแรกก็เป็น โดฟามิงโกนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับผมเป็นการ์ดธรรมดานะครับ แล้วก็จะมี Attack บอกนะครับ แล้วก็ Defense นะครับผม ตรงกลางก็จะเป็น Power กับ เอช พี นะครับต้องต้องใช้ ต้องใช้ บัตรหรือเหรียญมาขูดนะครับขูดค่าพลังออกนะครับผม ใบที่สองเป็นโรโรนาโซโรนะครับหมายเลขสี่สิบสามนะครับผม Attack แปดพันห้า Defense แปดพันหกร้อยนะครับ แล้วก็ Power เอช พี ก็ยังไม่ได้ขูดนะครับผม ไปต่อไปก็เป็นโซโลเหมือนเดิมนะครับ ไปต่อมาก็เป็นซันจินะครับเบอร์สี่สิบเจ็ดนะครับผม นี่นะครับ Attack แปดพันห้าสิบนะครับเป็น Defense แปดพันสองร้อย ก็ซ้ำนะครับซ้ำสามใบ ใบต่อมาก็เป็น แฟรงกี้เบอร์สี่สิบแปดนะครับผม Attack Defense นะครับผม เป็นการ์ดเบสนะครับต่อไปเป็นซาโบนะครับกำลังสวมถุงมือนะครับผมนี่ ใบต่อมาเป็นซาโบกำลังชักกระบอง ที่ใส่ พลังหมัดพลังเพลิงของ S นะครับ ต่อมาก็เป็นโมโมโนสุเกะนะครับผมโมโมโนสุเกะนะครับ นี่นะครับผม นะครับผมใบต่อไปเป็นลอนะครับผมลอกำลังปลอมตัวนะครับผมนี่นะครับเบอร์หกสิบห้านะครับพลังเยอะมากนะครับดูครับต่อไปเป็นโรบินเบอร์หกสิบเจ็ดนะครับนี่นะครับพลัง นิโคโรบินนะครับผม ใบต่อไปเป็นนามินะครับผมต้นหนเรือนะเบอร์เจ็ดสิบสี่นะครับผม ใบต่อไปก็เป็นลูนาโซโลนะครับ ใบต่อไปก็เป็นบรูคนะครับผม อ่าเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ ใบต่อไปก็เป็นบรูคนะครับเล่นกีตาร์ปลาฉลามนะครับ เบอร์เก้าสิบแปดนะครับนี่ก็เป็นบรูคซ้ำนะครับนี่นะครับใบสุดท้ายนะครับของเราคือใบ rare นะครับสังเกตนะครับใบที่ผ่านมาจะมีแค่ตัวเลขครับแต่ใบนี้จะมี มีคำว่า A นำหน้าด้วยนะครับแล้วก็ขีดเป็นตัวเลขนะครับผม เป็นลูฟี่ เกียร์โฟนะครับลูฟี่เกียร์สี่นะครับผม ดู Attack นะครับผม Attack เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม Defense เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมขาดเก้านะครับผม ขาดเก้าก็จะตันนะครับผมนี่ครับผมแล้วก็จะมีโพลารอยนะครับเป็นเลเซอร์ครับฟุ้งฟิ้งครับเห็นไหมเออนะครับผมเป็นการ์ดพิเศษนะครับการ์ด rare นั่นเองสวยมากครับแล้วก็จะมีพลังตรงกลางครับนี่เห็นไหม รอยขูดไปแล้วนิดนึง เห็นไหม นี่ถ้าเราขูดนะพลังเก้าสิบ กับพลังก็น่าจะเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมแต่ผม ไม่อยากขูดนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมเก้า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 นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็สวยงามครับน่าเก็บไว้สะสมครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน TikTok และ YouTube ด้วยนะครับผม ถ้ามีอะไรสงสัย คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ชิว